สวัสดีครับโฟกสตูดิโอครับ ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าใกล้เข้ามาเลยครับสำหรับรายการ eSport World Cup พับ จี C Close Qualify สองพันยี่สิบสี่ เป็นการแข่งขันครับคุณผู้ชมที่จะคัด สี่ ทีมที่ดีที่สุดจากโซน เอ แพค บ้านเรานั่นเองครับ ไปชิงเงินมูลค่ากว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทเลยทีเดียว โดยการแข่งขันครับคุณผู้ชมจะแข่งในวันที่ ห้า ถึง เจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ แข่งขันกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมครับ แบ่งสายแบบเจอกันหมดนั่นเองนะครับ และหา แปด ทีมที่ดีที่สุดครับ เพื่อเข้าไปสู่รอบ final ครับ รอบ final ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าแข่งขันกันวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ถึง สิบสี่ กรกฎาคมครับ แปด ทีมที่คัดมาอย่างเข้มข้นเลยนะครับ จะไปเจอกับ แปด ทีมวางครับ แข่งขันกันในรอบ final เสร็จเนี่ย จะหาแค่ สี่ ทีมเท่านั้นครับ ที่ไปแข่งต่อในรายการ eSport World Cup ณ ซาอุดิอาระเบีย พูดกันมาถึงตอนนี้เลยครับคุณผู้ชม เรามาดูกันหน่อยครับว่ามีทีมไหนที่น่าสนใจกับการแข่งขันรายการนี้บ้างครับ มาในโซนเพื่อนบ้านเวียดนามเราก่อนครับคุณผู้ชมอย่าง ที อี หรือ The Expendable สำหรับทีมนี้ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าพูดปุ๊บก็ออกปั๊บเลยครับสำหรับ ที อี ครับหนึ่งในยอดทีมที่สุดยอดในหนึ่งทีมของ พับจี เวียดนามซีรีส์นั่นเองครับ เป็นอีก top ทีมหนึ่งของเวียดนามครับคุณผู้ชมที่เข้าไปแข่งขันรายการระดับโลกมาแล้วถึง สอง ครั้งด้วยกันครับ พวกเขาครับเคยได้แชมป์ พับจี เวียดนามซีรีส์ไปถึง สาม แชมป์ด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆกับ ที อี ใน line-up นี้ด้วยนะครับ และต้องบอกครับว่าเขาเป็นรองเพียงแค่ สอง ทีมเท่านั้นเองนะครับ จากรายการ พับจี เวียดนามซีรีส์ล่าสุดครับ ก็ต้องมารอดูกันครับว่า ที อี ในตอนนี้จะกลับมา comeback ได้ไหมเลยครับ ไปต่อกันทีมที่ สอง ครับคุณผู้ชม Unicorn Cyber Unicorn Cyber ครับยังคงเป็นทีมที่เห็นว่าเป็นตัวแทนในเวียดนามมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยไประดับ พี จี ซี ครับ แต่ต้องบอกว่าในโซน เอ แพค หรือโซนตัวแทนของเขาเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆเลยครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่ประมาทไม่ได้ครับ อยู่คู่กับ พับจี เวียดนามมานานครับสำหรับทีม Unicorn Cyber อันดับถัดมาครับทีมที่น่าสนใจครับ Roy Esport หรือ อาร์ โอ วาย แม้ชื่อทีมครับเราจะไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่ แต่ line-up ผมบอกเลยว่าผู้เล่นที่ลุยศึก พับจี เวียดนามซีรีส์ สองพันยี่สิบสี่ เฟส สอง เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ซาเปา แวนหงี ไซมอนทีนะครับ แต่ละคนเนี่ยเคยไประดับ top top กันมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าพอพูดถึงตอนนี้คุณผู้ชมคุ้นชื่อกันแน่นอนเลยครับ และต้องบอกว่าไฮไลท์ของ line-up ทีมรอยหรือ อาร์ โอ วาย Sport ของเวียดนามนะครับ คือไทคอนนะครับที่เสริมทัพเข้ามาได้ดุดันมากๆจากเซอร์บิลัส eSport นะครับทวาย ranking จากทัวร์ที่ผ่านมาล่าสุดในระดับโลกของเจ้าตัวอยู่อันดับ เจ็ด เลยนะครับทวายนี่กดไปถึง เจ็ดสิบสาม คะแนนเลยครับ ถัดมาครับคุณผู้ชมเป็นทีม Reluctant Squad หรือ อาร์ เอส ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองครับ เพราะว่าเป็นทีมน้องใหม่ที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีใน พับจี เวียดนามซีรีส์ สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับ พวกเขาจบอันดับ สี่ และยังมีผู้เล่นที่มากประสบการณ์ครับที่ต้องบอกชื่อไปว่าคุณผู้ชมคุ้นแน่นอนอย่างจูนและฮองเอฟครับ ขยับกันมาบ้างครับคุณผู้ชมกับทีมนี้ที่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ อย่างทีม Breeze โดยทีม Breeze ครับเป็นทีมจากออสเตรเลียครับเป็นทีมที่น่าจับตามองอยู่แล้วเลยครับ ต้องบอกว่าจบอันดับ หนึ่ง ของรายการ Master Series พับ จี สองพันยี่สิบสี่ เฟส สอง เลยครับ และยังมีผู้เล่นขวัญใจคนไทยอย่างอดีตฟูรี่เก่านั่นเองครับคิคามุคาวและก็อินไซต์นะครับแหมต้องบอกว่าคิดถึงจริงครับสำหรับ line-up นี้และเขามารวมตัวกันในตอนนี้และต้องบอกว่าเป็นตัวแทนในการแข่งขันคัดรายการไป อี ดับเบิลยู ซี ครั้งนี้ด้วยนะครับใครเป็นแฟนๆของทีม Breeze หรือแฟนๆ Fury ก็ไม่อยากให้พลาดกันเลยครับสำหรับรายการคัดรายการนี้นั่นเองครับ อีกหนึ่งสังกัดยักษ์ใหญ่ครับที่ต้องบอกว่า Take from the Future ไปนั่นเองนะครับกับรายการ พี จี เอส สาม พี จี เอส สี่ ที่ผ่านมานะครับ Breed Esport แม้ผลงานพวกเขาครับยังไม่น่าเป็นที่ประทับใจเท่าไหร่สำหรับ พี จี เอส สาม และ พี จี เอส สี่ นะครับแต่เชื่อว่าพวกเขาได้ประสบการณ์ไม่น้อยจากการแข่งขันครั้งนั้นครับพวกเขาจบอันดับ สอง ครับคุณผู้ชมเป็นรองแค่ทีม Breeze เท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่ารายการนี้อาจจะแก้เกมมาแล้ว ก็ต้องรอดูกันไปครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Breed Esport ถัดกันมาที่แดนอาทิตย์อุทัยกันบ้างครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสังกัดที่อยู่คู่กับ พับจี มานานมากๆนะครับอย่าง Enter Force สามสิบหก หรือว่าที่คนไทยเราเรียกกันว่า อี สามสิบหก ทีมขวัญใจครับของชาวแดนอาทิตย์อุทัยอย่างญี่ปุ่นทีมนี้นะครับเป็นทีมที่อยู่มาอย่างยาวนาน แทบทุกครั้งที่มีตัวแทนครับเราจะเห็นได้ว่าทีม อี สามสิบหก เนี่ยเป็นตัวแทนมาตลอดเลยนะครับแม้จะจบอันดับ หก ในรายการ พับ จี Master Series ครับแต่ว่าประสบการณ์ของพวกเขาเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับต้องมารอดูกันครับว่าแดนอาทิตย์อุทัยครั้งนี้จะ comeback กลับมาได้หรือเปล่านั่นเองครับ ถัดลงมาครับอีกหนึ่งทีมที่ยิ่งใหญ่พอๆกันเลยครับพูดปุ๊บรู้ปั๊บเลยเลยฮะ Archangel ทีมนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงทีมจากโซน เอ แพค ยังไงก็ต้องมีทีมชั้นนำจากฟิลิปปินส์หรือ Archangel นั่นเองครับ เป็นทีมมากประสบการณ์ในการแข่งขันระดับ เอ แพค เช่นกันครับ แม้ว่าช่วงหลังฟอร์มยังไม่เด่นเท่าช่วง top form อย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องบอกว่าช่วงนั้นถ้าใครติดตามการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับสำหรับ Archangel นะครับ แต่พวกเขาครับยังคงมีผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างอาจินบอร์ด ซี เจ Evil p r e t i c และก็อเล็กนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเซตเดิมที่รู้ใจเล่นด้วยกันมานานเลยครับ และปิดท้ายก่อนไปชมไฮไลท์ของทีมไทยกันบ้างนะครับ อย่าง เอส จี ดี เอส จี ดี ครับ คุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งทีมจากมาเลเซียนะครับ ที่มาสร้างผลงานใน พี ซี เอส เจ็ด หรือ เอ แพค เจ็ด ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ต้องบอกว่าอย่างเฉินพูดปุ๊บคือรู้ปั๊บเลยกับ skill การยิงที่โคตรดุดันนะครับเป็นผู้เล่นที่ร้อนแรงมากครับสำหรับเฉินนะครับถึงแม้ตอนนี้ครับฟอร์มผู้เล่นที่โดดเด่นอย่างเฉินในช่วงนั้นที่ผ่านมาจะไม่ได้อยู่กับทีมแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่า เอส จี ดี นะครับได้ผู้เล่นมาทดแทนที่โหดมากๆเลยนะครับกับอดีตผู้เล่น จากทีมเทียนบาร์และเปโร่เข้ามาเสริมทัพอย่างหมิงนั่นเอง จบอันดับ สี่ พับจี Master Series นะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองมาก ๆ กับการเสริม line-up มาครั้งนี้และ เอส จี ดี นะครับ จะกลับไปทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ที่เคยทำมาได้หรือเปล่า ก็ต้องไปรอดูกันต่อไปครับ เอาเลยครับ คุณผู้ชมผมสรุปมาคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมเพื่อนบ้านของเรานั่นเองป่ะเดี๋ยวผมพาไปเจาะทีมไทยกันต่อเลยครับ ทีมไทยครับ คุณผู้ชมต้องบอกว่ามีด้วยกันถึง สิบเอ็ด ทีมในรายการนี้บวก หนึ่ง ทีมพิเศษอย่าง E Arena ครับที่ไม่ได้พูดถึงไป เพราะว่าเขาได้สล็อต Power Ranking ครับ top แปด เช่นเดียวกับเซอร์บิลัส e-sport เพื่อนบ้านนะครับ ไปรออยู่แล้วที่ซาอุนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปกันส่วนของทีละทีมนะครับ กับไฮไลท์ที่ผมได้คัดเลือกมาว่าต้องพูดกันซะหน่อยเลยครับ ไปกันที่ทีมไทยทีมแรกครับ ที่ผมต้องบอกว่าได้คัดสรรมาให้พูดถึงกันสักหน่อยในรายการนี้นะครับ อย่าง Attack All Around เอ เอ ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้มีปัญหาค่อนข้างที่จะน่าเห็นใจสำหรับ line-up ตอนนี้ที่เหมือนว่าจะลงตัว แต่การเล่นนั้นคือต้องบอกว่าสวนทางกันจริงๆครับ แต่ก็กัดฟันจนได้ตั๋วเข้ามาแข่งขันในรอบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับ Attack All Round เองเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยู่กับ พับจี ไทยมานานมากนะครับ แล้วก็มีแฟนๆ มากหน้าหลายตาเลยสำหรับแฟนคลับของ Attack All Round หรือชาว All Blue ด้วยกันเองนะครับ จุดเด่นของ Attack All Round ครับคือการแยกเล่นการกักพื้นที่ที่ทำได้ค่อนข้างดีครับ แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะครับ มีการ stick กันมากขึ้น การ move หลาย ๆ อย่างจากที่เคยทำเป็นขอบวง มีการเข้าลึกมากขึ้น แต่ด้วยสไตล์ทั้งหมดหลาย ๆ อย่างของ Attack All Round ครับในช่วง phase ที่ผ่านมาทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ต้องบอกว่าคัดถึงมาเป็นตัวแทนครั้งนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะมีการแก้เกมมาหรือเปล่า ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับสำหรับแฟน ๆ ชาว All Blue หรือ Attack All Round นั่นเองครับ ทีมต่อไปครับวลีไทย eSport วลีไทยครับคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งทีมที่ไปแข่งขันระดับโลกมาในรายการ พี จี เอส สาม พี จี เอส สี่ ครับ ฟอร์มร้อนแรงมากครับในช่วงนั้นมีไฮไลท์สวยๆมากมายนะครับและกลับมาไทยพกความมั่นใจมาเต็มร้อยครับ แต่ก็มีมาช่วงแผ่วปลายเหมือนกันนะครับ ก่อนจะวืบกลับมาในคือสุดท้ายเหมือนกัน ต้องบอกว่าฟอร์มก็ยังไม่ได้คงที่เท่าไหร่นะครับ สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่วลีไทยมีนะครับคือมาตรฐานในการคัดโควต้าเข้ามาเป็นตัวแทนเนี่ยแหละครับ ต้องบอกว่าวลีไทยบทจะมานี่มาน่ากลัวมากๆ อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปนะครับ แต่ถ้าบทไม่มาเลยก็ต้องบอกว่าไม่มาเหมือนกันสำหรับวลีไทยนั่นเองนะครับเต็ม Entertainment เต็มครับเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ต้องบอกว่ามาแรงจริงครับจากการเสริมผู้เล่นใหม่อย่างโลกนันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับถึงแม้จะมีแผ่วปลายนะครับในบางช่วงนะครับแต่คะแนนในการเก็บ circuit ก็ทำออกมาได้ดีถึงจบอันดับ สาม เลยนะครับต้องบอกว่าเต็มนี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ดุดันร้อนแรงนะครับ skill การยิงไม่เป็นรองใครอยู่แล้วเลยครับถ้าเขา ได้เล่นได้มีพื้นที่ในการหา kill นั่นเองนะครับทีมต่อไปครับต้องบอกว่าแชมป์ประเทศล่าสุดนั่นเองครับ Day Trade Gaming Day Trade ครับคุณผู้ชมเป็นทีมที่ต้องบอกว่ามาตรฐานดีมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับถึงแม้ว่ารายการ พี จี เอส สาม พี จี เอส สี่ เนี่ยจะทำได้ไม่ดีแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็กลับมาทวงบัลลังก์ใน line-up ใหม่ที่เสริมธนดลมาได้นั่นเองนะครับจบอันดับหนึ่งในรายการ พับจี Thailand Series หรือ พี ที เอส ไปนะครับได้ไปรอในรอบ final เช่นเดียวกับเต็มและธีรทรไฟถ้าไม่เกิดเรื่องราวแปลกๆหรือเกิดปัญหา Error Play กันนะครับแต่ผมเชื่อว่าปัญหาจาก Day Trade เป็นปัญหาที่เล็กมากๆและถึงแม้จะมีปัญหานะครับก็แก้ไขได้ไวมากๆด้วยทีมงานคุณภาพของ Day Trade ไม่ว่าจะนักกีฬาหรือหลังบ้านนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่รักษามาตรฐานมาได้ดีตลอดในลีกไทยครับก็ต้องเอาใจช่วยนะครับสำหรับแฟนๆ Day Trade ว่าครั้งนี้จะพังงาดได้ไหมกระทิงดุจะโชว์ความเข้มได้ไหมก็ต้องมารอติดตามกันครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการหยิบแต่ละทีมมาพูดคุยในมุมมองของผมนั่นเองนะครับหลายๆทีมอาจจะไม่ได้พูดถึงหลายๆทีมอาจจะมีพูดถึงก็เป็นการคัดเลือกของผมมานั่นเองครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้วิเคราะห์ทีมไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับแต่ว่าคลิปยังไม่จบนะครับยังมีต่อกันอีกหลายๆคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปเหตุการณ์ในการแข่งขันของแต่ละสัปดาห์กันนะครับว่าใครยังไงผิดพลาดไหมสุดยอดยังไงอะไรยังไงมาเจาะกันทีละประเด็นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมหมดหน้าที่แล้วโฟกสตูดิโอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ